และนี่คือความจริงเบื้องหลัง Lady in Tree หรือว่าหญิงสาวต้นไม้สุดหลอน หลายคนคงจะเคยเห็นคลิปวิดีโอแปลกประหลาดนี้ผ่านตากันมาบ้างใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ต้นนี้ ในวิดีโอนี้เนี่ยมันคือต้นเบิร์ชขนาดใหญ่ ที่ดูจะเหมือนเติบโตอย่างแปลกประหลาด เพราะว่ามีร่างคล้ายมนุษย์เนี่ยโผล่มาจากลำต้น เหมือนกับเป็นภูตผีปีศาจหรือว่าร่างของมนุษย์ที่ถูกตรึงเอาไว้ ภาพนี้นะครับแพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนเกิดข่าวลือต่างๆนานาในโซเชียลว่าเนี่ยอาจจะเป็นร่างปริศนาของเหยื่อที่เกิดจากคดีคอตกที่ยังไขไม่ได้ หรือว่าเป็นร่างของมนุษย์จากพิธีกรรมลึกลับที่ถูกตรึงกับต้นไม้ทิ้งเอาไว้ครับ แต่ว่าเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้สยองขนาดนั้นนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ป่าต้นเบิร์ชและป่าสนตามแนวชายฝั่งทางทิศใต้ของนิวฟันแลนด์แคนาดา เชน แมคโดนัลล์และอดาจอนนักเดินป่าพื้นที่ สอง คนครับ ได้สังเกตเห็นต้นเบิร์ชที่มีลำต้นเนี่ยที่สะดุดตา เนื้อไม้แล้วก็เปลือกของมันบางส่วนนั้นโค้งงอไปข้างๆ คล้ายกับร่างของมนุษย์ที่ถูกตรึงเอาไว้อย่างทรมาน แต่พวกเขารู้สึกว่ามันยังขาดอะไรบางอย่างครับ ซึ่งนั่นก็คือศีรษะนั่นเอง เขาจึงกลับมาทำศีรษะนะครับจากโฟมแล้วก็หน้ากาก โดยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Walking Dead แล้วก็กลับไปประกอบเข้ากับต้นเบิร์ชนะ เพื่อหวังว่าจะเป็น mark point หรือว่าเป็นจุดสร้างความสนใจสร้างความตื่นเต้นให้กับนักเดินป่าที่ผ่านมาและสังเกตเห็นครับ และแน่นอนว่ามันก็กลายเป็นที่สะดุดตาของคนในชุมชนนะฮะ จนมีคนจัดกิจกรรมไปถ่ายรูปไปตามหา แล้วก็ถ่ายรูปลงบนโซเชียลจนมันไวรัลเท่านั้นเองครับ